สรุปหนังสือไปต่ออย่างไร เมื่อไม่ใช่อย่างที่หวัง เขียนโดย Lysa Terkeurst ชีวิตของมนุษย์เต็มไปด้วยความฝัน และความคาดหวัง เราต่างปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ราบรื่น มีความสุขสมบูรณ์ ตามที่ใจวาดหวังไว้ แต่ความจริงกลับมักไม่เป็นเช่นนั้น หลายครั้งเราพบกับการสูญเสีย ความผิดหวัง ความล้มเหลว และคำถามว่าทำไมสิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน หนังสือเล่มนี้ ผู้เขียนตั้งใจจะพาเราเดินเข้าสู่ความจริง อันขมขื่นเหล่านั้น เพื่อเรียนรู้วิธีที่จะไม่เพียงแค่ทน แต่ยังเติบโต ท่ามกลางสิ่งที่ไม่เป็นไปตามหวัง ผู้เขียนเริ่มต้นด้วยการเล่าถึงประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวที่เต็มไปด้วยรอยร้าว ทั้งปัญหาชีวิตสมรส ความเจ็บป่วย และความผิดหวังในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง เธอสารภาพว่าหลายครั้งที่เธอรู้สึกว่า โลกทั้งใบพังทลาย แต่เมื่อเธอกลับมามองลึกลงไป เธอพบว่าความแตกสลายนั้นไม่ใช่จุดจบ หากแต่เป็นบทเรียนที่จะเปิดประตูสู่การเยียวยา และการค้นพบพลังภายใน ใจความสำคัญของหนังสือคือ การยอมรับความจริงที่ไม่เป็นไปตามคาดหวัง ความทุกข์ส่วนใหญ่ของเราไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์โดยตรง แต่เกิดจากการที่เราอยากให้สิ่งต่างๆเป็นอย่างที่เราคิด แต่เมื่อมันไม่เป็นเช่นนั้น เราจึงเจ็บปวด การเปลี่ยนมุมมอง จากทำไมมันต้องเกิดขึ้น ไปสู่ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ คือก้าวแรก ที่จะทำให้เราผ่านพ้นความเจ็บปวดได้ ผู้เขียนอธิบายว่าการแตกสลายคือส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ แต่การแตกสลายนั้นสามารถเป็นพื้นที่สำหรับการสร้างใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ต้องแตกออกก่อน จึงจะงอกขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่ อีกแนวคิดสำคัญคือ การปล่อยวางการควบคุม ผู้เขียนบอกว่า มนุษย์เรามักอยากควบคุมทุกสิ่ง ทั้งอนาคต ความสัมพันธ์ และแม้แต่ความรู้สึกของผู้อื่น แต่ชีวิตเต็มไปด้วยสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม การพยายามกอดรัดทุกอย่างไว้ ยิ่งทำให้เราทุกข์หนักขึ้น ผู้เขียนยังเล่าถึง พลังของการซื่อสัตย์กับความรู้สึก หลายครั้งเมื่อเจ็บปวด เราพยายามปกปิด ปฏิเสธ หรือแสร้งทำเป็นว่าไม่เป็นไร แต่การกดเก็บอารมณ์ มีแต่จะทำให้บาดแผลลึกขึ้น เธอเชิญชวนให้เราเรียนรู้ ที่จะซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเอง ยอมรับว่าตอนนี้เราเศร้า เราผิดหวัง หรือเราโกรธ การซื่อสัตย์กับความรู้สึกไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ แต่กลับเป็นการเปิดทาง สู่การเยียวยาที่แท้จริง นอกจากนี้ ผู้เขียนยังเน้นถึง การหาความหมายในความเจ็บปวด เธออธิบายว่า ถ้าเรามองความทุกข์ว่าเป็นสิ่งไร้ค่า มันก็จะถ่วงเราไว้ แต่ถ้าเรามองว่าความทุกข์คือครู มันจะพาเราไปสู่การเรียนรู้ที่ลึกซึ้ง ผู้เขียนยังกล่าวถึง พลังของความศรัทธา แม้เธอจะเขียนในบริบทของความเชื่อทางจิตวิญญาณ แต่แก่นสำคัญคือ การมีศรัทธาในสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเรา ไม่ว่าจะเรียกว่าจักรวาล ธรรมชาติ หรือพลังแห่งชีวิต การเชื่อว่ามีสิ่งใดคอยโอบอุ้มเรา จะช่วยให้หัวใจเข้มแข็งขึ้น และแม้ในความมืด เราก็ยังพอมองเห็นแสงแห่งความหวัง เธอยังแบ่งปันวิธีการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เช่นการเขียนบันทึกเพื่อระบายความรู้สึก การภาวนา หรือการใช้เวลานั่งเงียบๆ เพื่อฟังเสียงหัวใจ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ คือเครื่องมือที่ช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความคิดลบ และค่อยๆ ฟื้นคืนพลังภายใน ผู้เขียนยังย้ำว่า ความเปราะบางคือพลัง สังคมมักบอกให้เราเข้มแข็ง ไม่ร้องไห้ ไม่แสดงความอ่อนแอ แต่แท้จริงแล้ว การยอมรับความเปราะบาง เปิดโอกาสให้เราได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่น ไม่มีใครสามารถเดินผ่านความเจ็บปวดเพียงลำพังได้ การเปิดใจแบ่งปันความทุกข์กับคนที่ไว้ใจได้ คือหนทางหนึ่งที่ช่วยให้หัวใจเบาลง ในอีกด้านหนึ่ง ผู้เขียนเตือนว่า อย่าเปรียบเทียบความเจ็บปวดของตัวเองกับใคร หลายครั้งเราอาจคิดว่าคนอื่นเจ็บปวดกว่า หรือมีปัญหาหนักกว่า ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ควรเศร้า แต่ความจริงคือ ทุกความเจ็บปวด มีคุณค่าและสมควรได้รับการยอมรับ การปฏิเสธความทุกข์ของตัวเอง ก็เท่ากับปฏิเสธการเยียวยาของตัวเองด้วย เธอสรุปว่าการไปต่อ เมื่อชีวิตไม่เป็นไปตามที่หวัง ไม่ได้หมายถึงการลืมความเจ็บปวด หรือทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างสงบ รู้ว่าแม้โลกภายนอกจะไม่เป็นอย่างที่คาด แต่หัวใจเรายังสามารถเลือกที่จะเติบโตและเบ่งบานได้ บทสรุป หนังสือเล่มนี้สอนเราว่า ความผิดหวังและความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แทนที่จะจมอยู่กับคำถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน ผู้เขียนชี้ทางให้เราถามว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ การยอมรับความแตกสลาย ปล่อยวางการควบคุม ซื่อสัตย์กับความรู้สึก และหาความหมายจากความเจ็บปวด คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราเดินต่อไปได้ แม้ชีวิตจะไม่เป็นอย่างที่เราหวัง แต่เรายังสามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย และความสงบภายในได้เสมอ